เซาะของกิ๋นแชนแนล พริกแดงจินดา กระเทียม พริกแห้ง กุ้ง น้ำตาลอ้อย มะนาว น้ำปลาร้า ใส่พริกแดงจินดา ใส่กระเทียม ใส่พริกแห้ง ตามด้วยผงชูรสนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดค่ะ ใส่น้ำตาลอ้อยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะทำตามความคุ้นมือของแต่ละคนนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำปลาร้าที่เตรียมไว้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยนะคะ บีบมะนาวลงไปประมาณ 1 ลูกนะคะ แล้วเราก็จะนำมะนาวนะคะที่เราหั่นซอยไว้นะคะ เป็นแผ่นนะคะ ลงมาคลุกด้วยนะคะ เพื่อสีสันสวยงามนะคะ ที่นำมะนาวเป็นแผ่นมาใส่ แล้วก็จากนั้นก็คลุกค่ะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนำมาราดที่ตัวกุ้งที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ เผ็ดสะใจ อร่อย ลำขนาดเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้ำนะคะ เซาะของกิ๋น Channel นะคะ วันนี้ก็จะมากิน กุ้งแช่น้ำปลาร้า ดูเลยนะคะ นี่ตัวเลย เป็นตัว เป็นตัวเลย น้ำปลาร้า ก่อนอื่นขอซดน้ำก่อน อร่อย ลำขนาดเลยจ้ะ แกล้มกับผัก อร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลย แต่เราก็กะไม่ได้นะคะว่าประมาณกี่กรัม กี่ช้อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ เผ็ดมากเลยค่ะ แต่ก็อร่อยนะคะ ไม่กินไม่ได้ อืม อืม น้ำมูกไหล อืม มีเพื่อนมาทักทาย เผ็ดปะปะ อืม เขากินก็อยากกินอะไรแซ่บๆ เผ็ดมากเลยค่ะ แต่ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กุ้งเผ็ดมาก ลองไปทำกันนะคะ บ๊ายบาย